Dara Daily ที วี ค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะ เราได้ไปทำความรู้จักกับทั้ง สี่ หนุ่มกันไปแล้ว นั่นคือหนุ่มบอสน้ำแข็งเบน AF เจ็ด และหนุ่มร่างท้วมเสียงดีแท็บ AF ห้า ความเป็นมาของพวกเขาทั้ง สี่ คนก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรายังมีเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของนักล่าฝันคนอื่นๆมาฝากอีกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเหล่าบรรดา AF นำทีมโดยนัทศักดาธร แท็บ แพรวคชา และ AF คนอื่นๆ จับมือกับธนาคารกรุงศรีอยุธยาลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดลพบุรี มอบอาหารและถุงยางชีพเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยบรรยากาศภายในงานนั้นก็ชื่นมื่นและสนุกสนานมากๆค่ะ และต่อเนื่องมาจากงานที่ผ่านมานะคะสำหรับเทศกาลแห่งความสนุกส่งท้ายปีประจำปีของบ้าน AF ในปีนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยหลังน้ำท่วม True Fantasia จึงจัดคอนเสิร์ตใหญ่กรุงศรี AF All Season สองพันสิบเอ็ด ขึ้น โดยขนศิลปินจากบ้าน AF ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น หนึ่ง จนถึงรุ่น แปด มาประชันโชว์สุดพิเศษ ทั้งร้องทั้งเต้นกันแบบเต็มเหนียวเลยแหละค่ะ พร้อมกิจกรรมเกมสนุกๆหน้างานที่จัดขึ้นค่ะงานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับและสาวกนักล่าฝันทั้งหลายก็ตบท้ายร่วมงานกันอย่างคับคั่ง บรรยากาศภายในงานจึงคึกคักและสนุกสนานมากๆค่ะ
จองได้หรือเปล่าประกาศเลยไหม นึกสักทีจะออกทะเลหา ยิ่งสัญญาเธอที่ที่คนบนฟ้า บอกว่ารักเธอประมาณเล็กน้อย พิมพ์ข้อความโฆษณาส่งชื่อ เอ็ม เอส เอ็น เอ็กซ์จะเป็นรู้ฉัน บนรถไฟไม่เคยตรงเขาทีแต่ทีนี้แค่เธอต้องรู้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉัน ไม่ยอมหยุดเสียที
แม้เหมือนไม่มีโอกาส แม้ฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ใจสุดท้าย จะไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม ก็ยอมให้ฉัน หยุดหัวใจก็ต้องยอมให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ความรักที่เป็นชีวิตมันดูมีความหมาย คงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยมันดูง่ายได้
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันนั้นพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย ความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม บอกให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่
จนกว่า เธอจะรัก จนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ค
สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันคงไม่ยอม ที่โอ้ฉัน หยุดหัวใจ ที่รอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม ให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ความสนุกสนานที่เกิดขึ้นภายในงานนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับแฟนๆนักล่าฝันต้องอดใจรอดูภาพเหล่านั้นในช่วงต่อๆไปของรายการค่ะ ได้เห็นโชว์ในคอนเสิร์ตจากเหล่านักล่าฝันบ้าน AF เป็นออเดิร์ฟกันไปบ้างแล้วนะคะ อืม ก็แทบจะอดแดนตามไม่ได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เหล่านักล่าฝันจะทำโชว์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้ พวกเขาต้องมีการฝึกซ้อมกันอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าเอาเป็นเอาตายกันเลยนะคะ เรียกว่าจัดเต็มแบบสุดๆ เพื่อแฟนๆของพวกเขากันเลยทีเดียวค่ะ
ข่าวฮอตประเด็นฮิตที่จะติดตามได้ในหนังสือพิมพ์ดารา